สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง โอ้ย ได้ยินแต่เสียงเพลง เจ้าว่าสิติดลิขสิทธิ์เจ้าว่าจักเนาะ สายปาร์ตี้เขาเจ้าตี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนแจ้ง
ได้มันมาตอมงัวเถิกใหญ่
บ่
มันเฮ็ดบึกเลย
ได้ยินแต่เสียงเพลง น่าสิบ่ติดลิขสิทธิ์มั้ง <laughs> เขาเจ้าตี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ปาร์ตี้ก็คือกินเหล้ากินเบียร์เขาเจ้าหั่นแหละป้าลุง กินน้ำเก๊กฮวยเขาเจ้าหั่นแหละ แต่เมื่อคืนนี่ได้ยินเสียงเพลงในบ้านนี่แหละ ในข้างโฮงเฮียนบ้านเฮานี่ ตอนนี้ก็ยังพากันกินอยู่แจ้ง พากันบ่นอนเซยเนาะ สายแจ้งว่าซั่น <laughs> ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ ป๊าด เมื่อวานนี่งัวหมุนหัว กินข้าวแน่นี่ เบิดหลายเติบ
พ่อหมักเลยเด้
เจ้าของนะค่ะ แก่ข้าวลืมเบิ่งงัวป้าลุงเมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็พากันลุยแต่เช้าเลยกับน้องอ้อยสองคน พากันไปลุยไฮ่ใหญ่ไฮ่หนึ่งต่อ
สบายดีป้าลุง ตอนเช้าๆ อากาศหนาวหนาว
อากาศเย็น น้ำหมอกตกเด้อป้าลุง น่าสิบ่ติดลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> สงสัยเขาติดแล้วก็จุกอีกแล้ว เขาเจ้าเปิดเพลงแดนซ์เพลงอันน่ะ เขาเจ้าน่าสิบ่ติดดอก ตี้แต่เมื่อคืนนี่ ป๊าด ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ป้าลุงเอ้ย พากันไปลุยไฮ่ใหญ่ต่อ เหลือไฮ่เดียว พวกมันน้องอ้อยบ่ทันไปโรงเรียนเด้ เกี่ยวซอยกันคราวเดียวก็แล้ว ไฮ่หนึ่ง ไฮ่บ่ใหญ่ปานใดไฮ่นี่ เมื่อวานนี่ก็ตอนแลงก็เกี่ยวได้แต่สองหล่องน้อย เพราะว่าไปขนข้าวสามรถ เกือบมืดเมื่อวานนี่ก็เลย โอ้ ขนข้าวก็จนสิเป็นลมป้าลุงเอ้ย เขาเจ้าเป็นคนมักม่วนเนาะ ปาร์ตี้จนแจ้งนั่นแหละ จังละ ส่วนน้ำมันข้ามนะ เฮาเกี่ยวข้าวอย่างเดียว มื้อนี้กับมื้ออื่นสิบ่แล้วว่า มื้ออื่นก็ตกผักเนาะ ฮาโธ่ ยังก็ดังขึ้นดังขึ้น เพราะว่ามันอวยมาทางนี้คือมันใกล้นี่แหละป้าลุง เพราะว่าข้ามป่า ข้ามป่าหนึ่งไปก็แม่น มันก็เลยคือใกล้เสียงเพลงกะ ลุยเฮา แต่เช้าเลย ข้าวไฮ่นี่ก็สิบางแน่ ใกล้ป่า เพราะว่าน้ำมันอันนั้นแน่ ช่วงน้ำมันฝนตกแฮงๆ ในโต่งเฮากะ มื้ออื่นสิบ่แล้วบ่เนาะ บ่มื้ออื่นก็ โอ้ มื้ออื่นเจ้าว่าแล้วบ่จ๊ะ มื้ออื่นน้องอ้อยเช้าพักเฮียนเด้ คันแล้วมื้ออื่นนี่ก็สิได้พากันพัก ถ้าแล้วไว เพราะว่าแล้วเกี่ยวก็ยังคนยังปั่น คันบางทีก็น่าสิได้พักอยู่ดอก เพราะว่ายังเขียวอยู่ป้าลุงเอ้ย ทางไหนยังเขียวอยู่ น่าสิได้หยุดพักซะก่อนนำ
เกี่ยว เกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวแล้วข้าวสุกนั่นแหละ สองเอื้อยน้องเฮาพากันลุยแต่เช้าเลย ลงมาก็อากาศก็เย็นๆ นี่ก็ไฮ่ใหญ่ไฮ่สุดท้าย เผื่อน้องอ้อยเมือ ขึ้นเมือก็น่าสิแล้วอยู่ดอกไฮ่นี่ก็ มันก็เบิ่งแนมเบิ่งคือบ่งาม เบิ่งเบิดแหละ มันฝนตกหลาย มันบวมน้ำ จักเป็นอะไรเลย เฮาบ่ได้ไปเบิ่งเลยหัวมันก็
ว่ามันใหญ่เติบเลย
มันต้นก็มี เฮาบ่ไปขุดเอา น้ำเซาะมัน หัวมันก็ฟูขึ้น หนูก็กิน บ่ให้เว้าแล้วหนูนะ เดี๋ยวสิพากันลุยเกี่ยวข้าวก่อนป้าลุงเอ้ย ซอยกัน สรุปพากันมาเอาปลาข้อนบาดนี้ป้าลุง
ปลาข้อนก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเพล งามมากกระตานี่
เพิ่นว่ามันยังเขียวอยู่ว่าซั่น เลยบ่เกี่ยวให้นี่ ปลาหลายเด้
เกี่ยวให้ก่อน
ขึ้นไปเกี่ยวอยู่ทางเทิง
เลย ปลาขาวอ่ะ ปลาตะเพียนเนาะอร่อย
ก็เอาลงไปตั้งอยู่ลุ่มพุ้นติกะตา มันบ่ตกดอกนะมื้อนี้นะ คือแดดออกๆ อยู่ ถ้าโหย้านฝนตกว่าซั่น
เอามากะตา
น่ะ ปลาน่ะแล่นแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด ปลาค่อน้อยหั่นน่ะนะ อย่าย่างเข้าไปนั่นน่ะ
ย่างเข้าห้อยตีน
ค่อยงมไปเทื่อละหน่อย มันสิเข้าห้อยตีน
มีแต่ปลาค่อน้อย เอาก็ไม่ได้
ข่าวว่ามื้อนี้กับมื้ออื่นฝนสิตกว่าซั่น
ก็ขออะไรแดงๆ
ขอน้อย
มันฉุดมันมีไว้กระลูกมัน
ไม่ใช่
หมดกลาง
จักแล้วบ่ได้เบิ่ง
อ้าว ก็ขอหน่อย
หัวเนาะ
ภาพขึ้น
มันจะประกอบเนาะเลย
มีแต่ปลาคอน้อยนั่นแหละ พี่งมมาทางสวนพี่น้องเอ้ยเนี่ยอันปลาคอนะ
กูไปมกเนี่ย
ขึ้นเทิงกู
โอ้ยกูแห้งแล้วกูแห้ง
ขึ้นไปเกี่ยวอยู่เทิงกู
งมอะไรนะ
เกี่ยวไปแล้วนะมันบ่ตกหรอกมั้ง
มันไม่ได้กระบอกสอง
ไปขึ้นไปเกี่ยวข้าวผู้เฮานะ ให้แม่เอาแกงกับบ่ถือกระตา
ข้าขี้ต้มมาแล้วล่ะ เอาผัก
เอา
ต้มก็ต้ม
นั่นน่ะนะอ้อย ทางหน้าน่ะเออในตาหน้าน่ะ งมเอาไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ถือเอาเกี่ยวแล้วถือเอาเบิดนะ ไปเกี่ยวเขาฮะ เขาเอา
นี่สองตัว
น่ะนะ นี่นี่นี่ก็เขากกนี่นี่ ตัวเชิงนึกนี่นะ ข้ากี่ต้มแทมหันแหละ
แล้วก็ข้าต้มน้ำหนึ่งแบบนี้
มันกับปลาโล เป็นตาอยู่วะ ขี้ลายก็ขี้ลายแล้ว ตอนตะกี้น่ะงามงาม บาดนี้ จักอีหยังเอาละ ใบมันหล่นเด้ <laughs> บ่ได้ขวัดเบิ่งหัวมันซ้ำไปลงไอ้โนกินเบิดแล้วไปจักทางลมกะ เกี่ยวเขาได้สามไห่ไปลง ตอนเช้า พากันขึ้นกินข้าวพากันหิวข้าวแหละ พากันขึ้นนะพ่อ ได้สามไห่กับส่วนหนึ่ง พากันแบกไม้ขึ้น จักสิเอาไปเฮ็ดหยังแหละก็บ่ฮู้นำซุเพิ่น หิวข้าวแล้วตอนนี้ ลงสวยแน่มื้อนี้ก็ป้าลุงเอ้ย ถ้าแม่นเรียกลงมาก็ไปเอาปลาข้อน ซุเพิ่นเอาปลาข้อนนำ ก็เลยสวย แล้วก็สดนี่สดหนึ่ง ตัวนี้มันข้าวคนละแนว มันก็เลยบ่ทันได้สุก ข้าวนี่นะมันแนวเดียวกับต้นซุมนี้ป้าลุงเอ้ย ก็เลยทันละสุก มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาฮับดูฮับชมช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี